หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย กลับมาอยู่กับบ้านหลังนี้ โดยเฉพาะลมหายใจนี้ สัมผัสลมหายใจเข้าค่ะ รับรู้ ลมกระทบที่ปลายจมูก รับรู้ลมเข้า และหายใจออกค่ะ รับรู้ถึงลมหายใจออกที่กระทบที่ปลายจมูก ผ่อนคลาย เบาสบาย อนุญาตให้ตัวเองนะคะ ใช้เวลานี้ ในการกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง กลับมาฟังจิตวิญญาณภายในค่ะ ที่เขารอฟังเราอยู่ตลอดเวลา กลับมาบ้านหลังนี้คือกายใจจิตวิญญาณนี้ ส่งพลังงานนะคะ ของคำว่าสำนึกคุณและขอบคุณค่ะ ตามลมหายใจเข้าเข้าไป หายใจเข้าค่ะ ขอบคุณร่างกายนี้ ชาร์จพลังงานของความรัก คำขอบคุณ ไปที่หัวใจดวงนี้ สำนึกคุณร่างกายนี้สุดหัวใจนะคะ ขอบคุณหัวใจที่ยังเต้น ขอบคุณสมองที่ยังคิดสร้างสรรค์ให้กับเรา ยังมีความทรงจำ ขอบคุณดวงตาที่ทำให้เราได้เห็นภาพที่สวยงาม ขอบคุณจมูกที่ทำให้เราได้ดมกลิ่น ขอบคุณปาก ลิ้นฟัน ที่ทำให้เราได้พูด และได้บดเคี้ยวอาหาร ขอบคุณระบบย่อยอาหาร ระบบดูดซึมอาหาร ระบบทางเดินหายใจ ระบบขับถ่าย ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ขอบคุณนะ ขอบคุณ ถ้าไม่มีเธอไม่มีร่างกายนี้ ฉันก็คงไม่มีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ และมาทำอะไรบางอย่างให้โลกใบนี้ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ สัมผัสและรู้สึกนะคะ กับคำว่า gratitude อย่าลืมรอยยิ้ม เมื่อเราซาบซึ้งคุณ พลังงานของความว่ากตัญญู สำนึกคุณ เราจะยิ้มและขอบคุณให้กับร่างกายนี้แบบไหน เราจะส่งความรู้สึกค่ะ ของความซาบซึ้งคุณแบบนี้ ให้กับจิตวิญญาณนี้ด้วยความรู้สึกแบบไหน ส่งพลังงานนี้ค่ะ ด้วยรอยยิ้ม ด้วยความรัก ชาร์จไปที่หัวใจดวงนี้ และแผ่พลังงานของคำว่าซาบซึ้งคุณขอบคุณ แผ่ขยายออกไปทั่วร่างกาย ส่งความรักนี้ให้ทั่วทั่วทั่วร่างกาย แล้วก็ขอบคุณทุกๆอวัยวะ ขอบคุณทุกๆเซลล์นะคะ ทุกเซลล์ส่วนที่อยู่ประกอบกันเป็นร่างกายให้กับเรา ที่ยังแข็งแรงอยู่ทุกวันนี้ ขอบคุณมากๆนะ ฉันรักเธอ ฉันขอบคุณ ไว้จะให้เวลาอยู่กับคำว่าซาบซึ้งคุณ และขอบคุณกายนี้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ตามดูตามรู้ความรู้สึกนะคะ ว่าเมื่อคุณซาบซึ้งคุณร่างกายนี้ คุณส่งพลังงาน ความรู้สึกแบบไหน คุณรู้สึกอย่างไร สัมผัสลมหายใจด้วยนะ และส่งความรักให้กับทั่วร่างกาย หนึ่งนาทีค่ะหรืออยากจะบอกอะไรเขาก็ได้นะคะ ขอบคุณที่สู้ด้วยกัน ขอบคุณที่ผ่านทุกเรื่องราวมาด้วยกัน ขอบคุณนะ ขอบคุณ เบาสบาย ผ่อนคลาย ไม่เคร่งไม่เครียดนะจ๊ะ เช็คตัวเองด้วย ซาบซึ้งคุณด้วยความวางใจ จากนั้น เมื่อส่งพลังงานของความว่าซาบซึ้งคุณและความรักนี้ ทั่วร่างกาย เมื่อเราเติมเต็มความรักให้กับร่างกายเราแล้ว ค่อยๆนึกถึงค่ะ ว่าการที่เราได้ช่วยเหลือ ที่เราได้แบ่งปัน อย่างเรื่องที่ไหวเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ ว่าไหวสละทานออก ทำบุญให้กับหลวงปู่ มันส่งพลังงานของความปิติสุข การให้ เรื่องไหนที่เรา ช่วยเหลือแบ่งปัน เรื่องไหนที่เราให้กับใครบางคน โดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วมีพลังมากๆ มันมีความสุขมากๆ ที่เราได้เห็นใครบางคน เขามีความสุขค่ะ จากการที่เราได้ช่วยเหลือเขา คุณเห็นภาพนั้นไหม การให้การแบ่งปันโดยไม่หวังผล คุณรู้สึกอย่างไรคะ ให้ปิติสุขอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ในสนามพลังของการให้นี้ การแบ่งปันนี้ที่เราได้มอบความรักและการให้ โดยไม่หวังผล การให้จากหัวใจค่ะ ได้ช่วยเหลือใครบางคน จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ดึงพลังงานนี้ เข้ามาชาร์จที่หัวใจดวงนี้ค่ะ ให้หัวใจดวงนี้ เขาเข้มแข็งและแข็งแรง สัมผัสหัวใจเต้นนี้ได้ไหม หัวใจเต้นค่ะ ที่แข็งแรงมากๆ เท่าที่ได้นะคะ และค่อยๆอนุญาตให้ตัวเองค่ะ หายใจออกค่ะ ปลดปล่อยพลังงานของความกดดันของความเครียด ของพลังงานลบ ของความไม่พอใจ ของแรงปฏิฆะ ของความโกรธ ออกไปจากสนามพลัง อีกรอบหนึ่ง ค่อยๆนึกถึงเรื่องนะ เรื่องนั้นยังอยู่ไหม ที่เราให้และเราแบ่งปัน ที่เราได้ช่วยเหลือ หายใจเข้าค่ะ ดึงพลังงานนี้ ของความรักและการให้ด้วยหัวใจ ที่เราไปดูแลแม่เนอะ เออ เราเคยดูแลคุณแม่ของเรา ช่วยให้แม่เราเนี่ยสบายขึ้น ยามที่ท่านป่วยอย่างนี้ อื เราไปกตัญญูช่วงนั้น ตอบแทนคุณท่านช่วงนั้น พาท่านไปเลี้ยงข้าว ดูแลท่าน ดูแลครูบาอาจารย์ ปิติสุขแบบนั้นหายใจเข้าเข้ามาค่ะ สัมผัสหัวใจเต้นนี้ หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรานี้ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนี้ และอนุญาตให้ตัวเองหายใจออกค่ะ เคลียร์พลังงานลบระหว่างวัน ความไม่พอใจ ความไม่ได้ดั่งใจ อะไรค้างอยู่ในสนามพลัง อนุญาตให้ตัวเองปลดปล่อยพลังงานลบเหล่านี้ ออกไปจากสนามพลัง หัวใจที่คับแคบ หัวใจขี้อิจฉา หัวใจที่ขี้น้อยใจ หัวใจที่ขี้เปรียบเทียบ อนุญาตให้ตัวเองเอาความรักนี้ที่ให้นี้ ปลดปล่อยหัวใจที่คับแคบเปรียบเทียบขี้อิจฉาขี้น้อยใจนี้ออกไปค่ะ ผ่านลมหายใจออก ถ้าใครรู้สึกแน่นหายใจออกทางปากนะคะ ปล่อยออกทางปาก ฮู้ ออกไปเลย อีกรอบหนึ่ง ความรู้สึกของการให้ การแบ่งปัน การช่วยเหลือ เรื่องนั้นยังมีอยู่ไหม มันคือเรื่องอะไร ที่เราได้ช่วยใครบางคน โดยเฉพาะคนที่เรารัก โดยเฉพาะการที่เรากตัญญูรู้คุณนะ โดยเฉพาะการที่เราซาบซึ้งคุณ ดึงพลังงานนี้ผ่านลมหายใจเข้าเข้ามาค่ะ สัมผัสหัวใจเต้น หัวใจแห่งความรัก หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรานี้ ชาร์จพลังที่หัวใจนี้ และปลดปล่อยพลังงานลบค่ะ ที่หัวใจที่คับแคบ ที่ดวงจิตที่เขาไม่รู้ อนุญาตให้ตัวเองปลดปล่อยผ่านลมหายใจออก ปล่อยออกไปทางปากก็ได้ค่ะ ฟู่ผ่อนคลาย ปล่อยออกไปค่ะ สัมผัสถึงความเบาสบาย ฟู่ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอีกรอบหนึ่ง ฟู่ฟู่ ผ่อนคลาย เบาสบาย หายใจเข้าอีกรอบหนึ่งค่ะ ลึกที่สุด ค้างไว้ สัมผัสหัวใจเต้นและปล่อยออกจากปากเลย ฮู้ ผ่อนคลาย เบาสบาย สัมผัสรู้ ตามดูตามรู้ ตอนนี้กำลังรู้สึกอย่างไร ความรัก อยู่ในสนามพลังเราแบบไหน ความเมตตาอยู่ในสนามพลังเราแบบไหน เรามีรอยยิ้มพร้อมรับกับความรักและความเมตตานี้ อยู่ในสนามพลังงานนี้ไหม สามารถแผ่ออกไปได้ไหม ให้กับคนที่อยู่รอบข้างของเรา แผ่ออกไปได้ไหม ขยายสนามพลังของความรักและความเมตตานี้ ออกไปไกลได้มากแค่ไหนคะ หนึ่งเมตรไหม ขยายพลังงานความรักนี้ ออกไปเป็นกิโลได้ไหม เป็นแสง เห็นแสงไหม แสงสีทองไหม หรือคุณเห็นแสงสีอะไรคะ เมื่อคุณส่งความรัก ให้กับมนุษย์โลกนี้ ที่ใครบางคนเขาไม่รู้ เขายังคงวุ่นวายและยังคงทุกข์อยู่กับโลกนี้ ฉันส่งความรักนี้ออกไปให้กับทุกผู้ ทุกคน ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ส่งความรักนี้ออกไป ด้วยความรัก แผ่ออกไปทั่วโลกได้ไหม เห็นเป็นรูปโลกค่ะ แล้วส่งความรัก ให้กับโลกนี้ ให้โลกเป็นพลังที่เย็นขึ้นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก สัมผัสและรับรู้ถึงพลังงานความรักที่แผ่ออกไป ทั่วจักรวาลได้ไหม อืม ทุกดวงจิต ทุกภพภูมิ ทั่วจักรวาล อนันตจักรวาลค่ะ ทุกๆจักรวาลแผ่ออกไปไม่จำกัดไม่มีประมาณ เพราะเราเต็มจากภายใน เพราะเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักค่ะ ส่งออกไปขยายออกไปค่ะ อนันตจักรวาลเลย ยิ้มนะคะ รอยยิ้มนี้ ที่เรามอบความรักนี้ และค่อยๆค่ะ กลับมา ดึง กลับมา ที่ลมหายใจเข้า รับรู้ ถึงร่างกาย ผ่านลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ค่อยๆกลับมารู้สึก ที่มือ ที่เท้า ที่คอบ่าไหล่ ค่อยๆรับรู้ความรู้สึก ของบ้านหลังนี้ กลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยลมหายใจเข้า ลมหายใจออก และค่อยๆกระพริบตา แล้วค่อยๆลืมตาค่ะ ในขณะลืมตายังสำรวจความรู้สึกได้นะ ว่าพลังงานนี้ยังอยู่ในสนามพลังเราไหม เพราะฉะนั้นถ้าทำจนคล่องไม่ว่าคุณจะหลับตาหรือลืมตา จิตที่เป็นเมตตาแบบนี้ อัปปมาณยา คุณจะรักทุกๆดวงจิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์สิ่งของ มันจะยิ้มด้วยความเมตตาแบบนี้ นะคะ ฝึกทำแบบนี้บ่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ โอเค อืม